มาอยู่กับซอง KBK Channel เรือออนเกล์เบาเลาเหนือเนาะวันนี้เฮาสิไปดำนาดำนาไปไทนาเนาะนดําหนามาจ้างเป็นชาวนาหนึ่งมือเนาะหลังจากที่ว่ายามใดก็นั่งแต่อยู่กับการเนาะเมื<บ>้อนี้กัสิเป็นจังไดงกับซองเป๊ปซี่เนาะเป๊ปซี่สไตล์เป๊ปซีสปปซ่สไตล์แล้วกัมากับอน้นสวนนะพน,นอีกเออ เดี๋ยวเฮาสีไปเบื้องเนาะวิธีการดํานาของเฮาว่าของเบาอ้นแก้วกับเบาอน้นกับเบาเป็ดเนาะว่าสีเป็นยังไงเนาะเฮาดํานาการดํานาข้องแต่ละคนนี้จะแตกต่างกันเลยกูเชียเอาตีนลงก่อนเด้คือข้องอันเบาอ้นนี่จะสลายจะเอาตีนดนํเานเนาะเร่เบามือเนาะตีนก็นดําเพราะว่าไอ้ขี้ตมันเข้าไปเล็บตีน,เนอเอตีนดําเพราะว่าเดี๋ยวนี้เฮายังอัน เบื่อคันะในโต,ต๊ะคณะห้าตายเลยมึงเฮดบรรยากาศอยู่ทุ่งนาก็จะเป็นประมาณนี้มันจะดีนะเอิญคือหลายๆคนถ่ามบา่าบางคนก็นอาจจะว่าโอ้คือว่าเฮ็ดเฮ็ดนาสวยแทยเ<อ>้เพราะว่าเฮ<อ>็ด<อ>นาสวยเฮ้ยเฮ็ดเลง้งนานเฮ็ดแท้ค่ะคือว่านานเลีวแท้เพราะว่าในกรณีที่ว่าสาคือบ่มีน้ำเนื่องจากบ่บมีน้ำ เอาก็ต้องได้ท่าเอานำจากคนทันว่ามันบ่มีห่วยบ่มีอย่างนั้นอ่ะคอันนี้ก็คือตัดกาออกแล้วจ,นะจึงจะไถ่ไหมนะตัดกาออกแล้วจึงจะไถไถให้มันอันเราก็จะดำอีกลก้วก็ทางหน้าก็มีจพวกสาวจพวกเชือกจะไปดำทางนี้ก็ เกี่ยมที่จไทยนาะมันจะมีรถสองคันคันหนึ่งทยแล้วก็คันหนึ่งขาดไปเลยนะแบบเ็ดแบบแบบไวๆเลยนะทีมงานเราลกวกเกรกสองสองยังยก็ซสองคอดนะเลยเชนเนลเออเลยชาแนลเนาะ <c oughs> สุขสบายดีสุกี้เจริญพ้ออกตอน้นยันยมวันนี้มาเจอกับซองไซบอมอาจารย์เซนแนลโอ้ออกต้นยันยมโ,โ,โ,โอ้นักบวชมา,มานี่ทีมงานทีมงานเฮาเน้องานทีมงานเฮาคือกันพร้อมลงเล้าวันนี้ะเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งกันสาวๆดำเนาะว่ากราเจ้าดำโดยวิธีใดนี่วิธีการดำนาของกราเจ้ากะจะดำประมาณนี้เนาะป้าเธอเบิ่งหน้า,า,าดูผูวว้สาว เป็นเอวใดเจ็บแอวบ่บอโอ้ห่าก็เลื่อมมานี่มาไว้มาไว้นี่คือเนี่ยข้าเจ้าดำข้าเจ้าเบิ่งวิธีดำจับจับจังใดจับจังใดโอ้จะเอานี่ซี่ปักลงว่ะนี่ข้าเจ้าจะดำประมาณนี้เนาะโอ้บุคคลการบางคนก็จะเอาโป้มือลงก่อนเนาะนี่อันนั้นก็คือนี่ เบิ้งแม่ขจาดำแบบเป็นแถวเป็นแถวงามกว่ารถอีกนี่นะงามตอนนี้ก็รถะแล้เพราะว่ารถเห็นขจาโฆษณาโบได้โจมตีเด้อพี่น้องเอ้ยแบบเป็นขจาวโฆษณานาะเดกเด็กเด็กเด็กเดกเด็กเด่วเด็กเดกเด็กเดด็กเด็กเด็้เ็ก็ก็ดดกว่กเ่เดาเด็กเด็เด็เะเดดกว่ก พพพพเพราะว่าเพิ่นลืงเด้เพิ่นเป็นเจ้าของหน้าเด้เพิ่นเป็นเจ้าของเด้เป่นเจ้าของหน้าเด้อสาวหน้าโอ้เป็นสาวหน้าเนาะสาวหน้าตัวจริงสาวหน้าตัวจริงเนี่เบิ่งแม่ดำไว้ปั่นรถเด้อไว้กว่ารถนี่ขนะดไม่ไี้เบาออนแก้วก่ะมาจ้างเนาะมาจ้างกินข้าวเนาะจ้างกินข้าวมื้อนึงจ้างกินข้าวมื้อนึงเพราะว่ากะ จากที่ว่าโบาได้ดำหน้านี่ก็โดนโดนสี่ปีห้าปีตั้งแต่จบบ้านมาเพราะว่าตะกี้อยู่บ้านมากะอยู่บ้บานสวนลายอยู่บ้านกับเฮ็ดนาคือกัารอ,อยากเบิ่งวิธีการดำหน้า,นา,นา,นานของกราเจ้านี่กราเจ้ากระดำคือเฮาคือกันเนาะดำคือการนี่คนทางเหนือสวนลายจะเอานิวนิวซี่ลงเนาะท่านคนทางไตหรือว่าคนภาคกลางกระเจ้า,าจะเอานิปูนิปูนลงก่อนนิดเด ก็จะจับแบบนี้เนาะแต่ว่านาคอนดับเต็บ้านเาสบายโอ้นาคอนสบายเนาะนี่มันลงว่ะอ๋อเป็นซี่คือคือว่าดำต่างมู่แท้คือว่าโบงงามว่ะแต่ห้างก็ปักแล้มันงาาดับนาเด็กบริมันเต็มมู่โอ้ดิโอ้ดิดิดิคือดำต่างกันเนาะเนี่ยอันนี้ก็จะเอานิ้วโป้งลงอยู่ ดำคนะแบบคือซองชาวันจะเอานิวซีลงก็เนาะซองชาวฮันเพราะว่ามักซีเด้กะซีบ๊ได้ีอวไลน์เนาะเฮากะซีข้อตู้แบบช่วยกับเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอันก็เจ้าชิว่าโอ้ยไปเบิ้งซื้อบ๊บโเฮ็ดบบดำเนาะตัดช่องได้ด้วยเบาอ้นกับลงมาแล้วเนาะเบาเลยกับลงมาแล้วแต่เบาไสนเนาะ ซองอ่ะพอมันจัดแน่เลยเดีซองพอมันจั้นองรอบแล้ว พี่มูยีกนะบังไปเดียวเฮาดำทังนี้แล้วแล้วเฮาสิไปต่อเบื้องนั่นมาเฮาสิไปต่อเบื้องนั่นมาหลังจากที่ว่าเฮาดำแล้วเนาะหลังจากที่เฮาดำแล้วแล้วเฮาสิไปช่วยกจ้าอันลูกกาหรือว่าคารนาอีกเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอีกต่อไปเนาะอันนี้เห็นยังไอ้วังอันนี้เห็นยังตัวนี้ตัดกาบอ๋อ คือตัดกาเยี่ยมเยี่ยมดำให้ต่อไปเนาะเอาดำให้ตัวน,นั้นแล้วแล้วก็คือไวงานว่นมามันมันบกแข็งเนาะเขาเลยดำไว้เนาะคือใช้รถสองคันเลยคันหนึ่งไท่คันหนึ่งคข่ เอาเปลี่ยนให้เบาอุ่นเข้าไปเนาะเปลี่ยนเอาอาจจะจาเอาเมื่อยไงบม่ได้เห็นต้นเลยถ้าเป็นแล้วก็ซีฟีได้ใช่ไหมเจ้าขอกว่าเลยเนาะ เดี๋ยวเขาซีปะให้คนคาดให้มันแล้วแล้วก็หลังจากนั้นเราเขาจึงจะลงไปดำอีกเทื่อนึงทุกคนแล้วก็เหนื่อยแหง้งนี่พาไปเบิ่งอันขาจาลกกายเหนื่อยแหง้งจนลอยเลย,อ,ยอันนี้ก็เขาลกกาโตคนลกกากับโบเมนคน คนใหม่คนเก่าเราคนเดิมนี่เจออันแต่ว่าผู้เก่าอีกสองคนสองคนคือเก่าเป็นอะไรติดบ่ลกโลการนีติดบ่หรือว่าอะต้องได้ใช้น้ำเนาะนกันว่ามันบ่มีน้ำนมันจะบ่ติดกว่านี่ไหมบ่เบื้งองหนแต่อันทาลกเพิ่อนันกน็คือสิบ่มีแห้งแล้ว ดินเหนียวพูดมันก็เลยติดปกตินี้ถ้าว่าดินบนเหนียวลูกมันก็จะง่ายกว่านี้นเข้าการเรื่องอะไรละบุ๊ี่ะเอาไป<อ>ไปจากไปคนตกนนนมาอันนี้มันมือกล้องเฮาเนาะ ไอ้หัวหน้าไงเปลี่ยนออกมาจาักรอบแล้วเปลี่ยนออกมาหลายรอบเดิบแล้วซองหอกครอบแล้วเนี่ยนักบอนเตย์าบาดในนักเนาะเบร็ดโดนเนะาะจากนะะตกปี้เหล่าเจ้าบริเฮณไทยนายอ่าให้ทุกปีเฮ็ดทุกปีเดี๋ยวโดนโดนแบบกินเบียร์ลายเนาะเออกินเบียร์ลายก็ให้อันลูกกากูไทย มอนั้นนี่บอไว่แล้วจะคล้องซองกันเลยชาแนลนี่บอไว้แล้ว,นวเนาะกอดเศร้าเที่ยงแล้วเดี๋ยวเฮาสีข้อตู้ไปไปเปลี่ยนันั่นบ้าอ้าอนเนะาะบ้าอ้นเพื่นกะว่าเมื่อยแห้งแล้วเพื่นว่า กะดำนาเป็นที่ฮะพ่อยเนาะว้าทุกว่าสิแลวกับโบเมนง่ายเนาะทางดำทางคาดทางไทยยังแล้วประมาณตน้เไไนเ,เดี๋ยวนี้หกโมงหกโมงเศร้าเออหกโมงแล้วเว้ยหกโมงเศร้าเ <laughs> นาะแสงก,งก็อยากมืดมืดเนี่ยนอยนึงเหนื่อยแหง้งแต่ว่ากม่วนแต่ว่าดนโดนเธอหนึง่ง ที่ว่าเขาได้ไปดำนานะนก็สิประมาณนี้ก็คิดฮอดบานเลยก็หู้สึว่าโอ้ม่วนแหงแบบบรรยากาศตอนเรียงนี่คักเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้คือเขาหลังจากที่ว่าเขาดำแล้วแล้วเขาสิเอ่อไปกินข้าวกินน้ำเนาะหลังจากที่ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วเขาจะกลับหอกลับเฮือนเนาะแต่ก็ขอบใจสำหรับ ทุกคนที่มาเบิ้งคลิปนี้จนจบเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แน่กดติดตาม่อง KBK Channel เดี๋ยวออนแกวเบาลาวเนาะให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจฮหดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวเฮาจะไปกินข้าวกันนะ